สวัสดีครับ Apple ปล่อยอัปเดต iOS 14.5 Beta 3 มาให้ผู้ใช้ทั่วโลกที่ลงทะเบียนเอาไว้ ได้อัปเดตกันต่อแล้วครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้แม้จะมีฟีเจอร์ใหม่แค่รายการเดียว แต่ก็เผยให้เห็นถึงสินค้าใหม่ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่กำลังจะตามมาในเร็วๆนี้แล้วครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูรีวิวได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ การอัปเดตนี้จะส่งผลต่อความเร็วและแบตเตอรี่บน iPhone X มากน้อยแค่ไหน ควรจะไปต่อหรือรอดี เราไปชมผลลัพธ์กันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14.5 Beta 3 ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core เพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ Multi Core ลดลงเยอะเลยครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นพอประมาณครับ การอัปเดตเป็น iOS 14.5 Beta 3 ความเร็วมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควร จากความเร็วเราไปลุ้นผลการทดสอบแบตเตอรี่กันต่อครับ จะดีขึ้นหรือแย่ลงไปชมกันเลย สำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอภาพแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอ burn หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ 1 ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ 50% ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS 14.5 Beta 3 สูบแบตเตอรี่หนักเกินจะทนครับ ซดไปถึง 15% หรือ 85% ในขณะที่ Beta 2 ใช้ไป 11% หรือ 89% เท่ากับ iOS 14.4 ตัวเต็ม และดีกว่า iOS 14.3 ตัวเต็ม ที่ใช้ไปถึง 14% หรือ 86% แต่ก็ยังไม่ดีเท่ากับ iOS 14.2 ที่ใช้ไป 9% หรือ 91% ครับ การอัปเดตเป็น iOS 14.5 Beta 3 บน iPhone X นี้ เกินกว่าจะทำใจอัปเดตครับ ข้ามไปรอเวอร์ชันหน้าไปเลยดีกว่า ทั้งจากความเร็วที่มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลง แถมยังดูดแบตเตอรี่ยิ่งกว่าปอบ การอัปเดตครั้งนี้ยังไม่มีฟีเจอร์ใหม่อะไรที่ใช้งานได้ ข้ามไปก่อนเลยก็ไม่มีปัญหาครับ เวอร์ชันใหม่มาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาทดสอบให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ